สวัสดีครับ กลับมาพบกับเอ้ระเหยลอยชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอนที่แล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวของสิ่งพิมพ์หนังสือต่างๆที่ ได้จัดทำขึ้นในงานมหกรรมดนตรีศรีศตวรรษ หนึ่งร้อย ปี หลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลงไปแล้วนะครับ วันนี้เพื่อให้ต่อเนื่องก็เลยอยากจะนำเสนอเอ่อเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสิ่งพิมพ์เรื่องของงานหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในงานสำคัญสำคัญของหลวงประดิษฐไพเราะต่อครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของงานมหกรรมดนตรีศรีรัตนโกสินทร์ครับ นั่นคือวาระ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะศรศิลปบรรเลงนั่นเองนะครับ จัดที่โรงละครแห่งชาติครับ วันที่ สองถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ในงานนี้ก็โอ้โหมีการแสดงมากมายครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือเรื่องของการเอ่อเอ่อสร้างหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อบันทึกเสียงนะครับ เรามาดูเรื่องสื่อบันทึกบันทึกเสียงก่อนแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ในช่วงนั้นก็ผมและอาจารย์อนันต์แล้วก็อาจารย์สมนึกก็ได้รู้จักกับคุณธงชัยจารุพรชัยนะครับ ซึ่งท่านก็สะสมเรื่องของแผ่นเสียงสำคัญสำคัญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามากมายเลย เราก็ใช้เวลาทุกๆคืนสุดสัปดาห์แล้วครับ ตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงตีสองตีสามนะครับตีสี่นะฮะที่จะไปนั่งฟังแผ่นเสียงโบราณที่บ้านของคุณธงชัยที่รามคำแหง แล้วก็เมื่อพอถึงงานก็เลยคิดว่าหลักฐานเสียงสำคัญต่างๆเหล่านี้น่าจะได้ทำการเผยแพร่นะครับ ก็เลยออกมาเป็น ซีดี สามชุดนะฮะ เป็นหลักฐานของเสียงแผ่นเสียงโบราณนะครับ ก็มีชุดบุรพพิรมนะครับนะฮะ เอ่อ ก็คือเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงดนตรีที่วังบูรพาที่คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะเกี่ยวข้องนะครับ มีแผ่นเสียงเสรณีครับ เสรณีนี้ก็คือที่เราเคยคุยไปแล้วนะ คุณหญิงรามบัณฑิตนะครับ ก็มีเพลงสำคัญสำคัญเยอะแยะมากมาย มีอีกแผ่นหนึ่งผมยังหาไม่เจอคือชุดนางลอยพิณพาทย์ในแปลกในสอน นั่นก็เป็นเรื่องของหลักฐานเสียงเก่าที่ที่เราได้ทำขึ้นในงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีตอนนั้น ยังมีอีกครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ซีรีส์ของเพลงดีที่บ้านบาทนะฮะ เป็น ซีดี มีทั้งหมด สี่ สี่ชุด เอ้ย สี่แผ่นนะครับ หนึ่งชุดนะครับ มีเป็นคาสเซ็ตด้วยนะฮะ ต่างๆเหล่านี้ เพลงดีที่บ้านบาทเป็นเรื่องของการ คัดเลือกงานบันทึกเสียงของลูกศิษย์คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะ โดยบันทึกเสียงโดยดอกเตอร์เดวิดมอร์ตันนะครับ บันทึกเสียงที่บ้านบาทประมาณ สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบ เป็นเพลงเดี่ยวต่างๆนะครับ มีครูกิ่ง ครูองค์การ ครูบุญยง ครูบุญยัง โอ้เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งก็คิดว่ายังพอหาซื้อได้อยู่นะครับ อีกชุดหนึ่งที่เรามักจะหลงลืมไปเป็นชุดสำคัญเลย ผมหาซีดีไม่เจอ คือชุดที่เรียกว่าเพลงครูคู่สมัยครับเพลงครูคู่สมัยเนี่ยเราเอ่อนึกถึงวิธีคิดของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะที่เอ่อเป็นคนที่นำสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะครับมาปรับประยุกต์ใช้มาเป็นทุนในการสร้างงานดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถือว่าเป็นชุดประวัติศาสตร์ชุดหนึ่งครับ เพลงครูคู่สมัยเป็นวงดนตรีร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในใน ยุคนั้นนะครับมีวงอะไรบ้างนะฮะมีวงอาลัวนะครับของครูอ้ำกับครู บุญรัตน์นะฮะมีวงภูมิรินทร์ มีวง ฟองน้ำนะครับมีวงบอยไทยนะฮะมีวง สตริงควอเต็ตของอาจารย์โกวิทขันธสิรินะครับมี การเดี่ยวเปียโนของอาจารย์สหรัฐจันเฉลิมด้วยนะครับเป็นผลงานเพลงของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะทั้งสิ้นนะครับลองไปหาดูไม่แน่ใจว่ายังมีจำหน่ายหรือพอหาได้หรือไม่นะครับ ชุดเพลงครูคู่สมัยครับ อ่านั่นก็เป็นหลักๆนะครับเรื่องของ หลักฐานเสียงที่สร้างขึ้นในช่วงนั้นแต่ว่าสิ่งสิ่งที่สำคัญคือหนังสือหลักของของงานนี้ครับเอาเรามาดูเรื่องสูจิบัตรกันก่อนดีกว่านะฮะชื่องานมหกรรมดนตรีศรีรัตนโกสินทร์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีเกิดหลวงประดิษฐไพเราะในนั้นก็มีเรื่องของ ที่มาที่ไปนะครับเรื่องของบทความของอาจารย์ชนกที่รวบรวมไว้คือเคล็ดลับสิบแปดประการในการฝึกฝนการเป็นนักดนตรีไทยของหลวงประดิษฐไพเราะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ภายในก็มีเรื่องของกิจกรรมดนตรีต่างๆที่เกิดขึ้นมีพิธีไหว้ครูตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมครับมีการบรรเลงถวายมือจากวงศิษย์ครูบุญยงศิษย์สอนทองศิษย์ครูถวิลอรรถกฤษนะศิษย์ครูอุทัยบ้านบางลำพูโอ้เยอะแยะมากมายครับแล้วก็นั่นคือวันพฤหัสที่สองพอวันที่สามปุ๊บก็มีเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะมีหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ด้วยนะครับมีอาจารย์สนั่นศิลปบรรเลงอาจารย์ประสิทธิ์ถาวรนะครับมีการบรรเลงอังกะลุงของโรงเรียนศรีสุริโยไทยมีเรื่องของการขับร้องเครื่องสายฝรั่งนะครับป้าเชอรี่สวรีภกาพันธ์นะครับ อาจารย์อดิเรกจันเรืองนะครับลุงออสนะครับแล้วก็มีระบำของพกาวลีของศิลปากร รอบค่ำก็มีการประชันปี่พาทย์อีกสามวงนะครับวงศิษย์ครูปื๊ดสุพจน์โตสง่าวงศิษย์ครูถุงเงินครูสุบินแล้วก็มีวงไทยบรรเลงนะฮะ กลับมาที่วันที่สี่ฮะวันที่สี่กับวันที่ห้าซึ่งเป็นวัน วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการแสดงของวันที่สี่นี่มีการบรรเลงปี่พาทย์ไม้แข็งศิษย์สอนทองมีวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีมีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มีมสวประสานมิตรทั้งไม้แข็งมโหรีปี่พาทย์ก็เต็มไปหมดครับส่วนวันที่สี่รอบค่ำก็เป็นการบรรเลงมหาดุริยางค์นะฮะซึ่งก็เป็นมหาดุริยางค์ครั้งสุดท้ายที่อาจารย์ประสิทธิ์ถาวรท่านได้ควบคุมไว้นะครับก็มีเพลงสำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายมีศิลปินครูผู้ใหญ่นะครับครูเบญจรงค์ก็บรรเลงอยู่ในนั้นด้วยนะครับส่วนวันที่ห้าซึ่งเป็นวันอาทิตย์ครับก็มีการบรรเลงปี่พาทย์มอญนะฮะมีการบรรเลงดนตรีสากล ซิมโฟนีของเกษตรนะครับ อาจารย์ถาวรสดแสงจันทร์ก็ยกปี่พาทย์มอญมาช่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีการเดี่ยวเครื่องดนตรีต่างๆครับครูชะง่อนหงทองครูถวิลอรรถกฤษครูไทยแก้วละเอียดครูกาหลงพึ่งทองคำครูสนอหลวงสุนทรครูประมวลอัตชีพครูหยดผลเกิดครูน้ำว้าร่มโพทองครูฉลากโพสามต้นครูสุวิทย์แก้วกมลครูไมตรีพุ่มสนอโอ้เยอะแยะมากมายครับที่ที่มาเดี่ยวเครื่องดนตรีต่างๆในทางบรรเลงของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะสอนศิลปะบรรเลงนะครับ แล้วก็ในช่วงค่ำก็เป็นการบรรเลง ผลงานของ เด็กๆชมรมดนตรีไทยมูลนิธิหลวงประดิษฐไพเราะสอนศิลปะบรรเลงครับถือว่าเป็นรายการที่ยาวเหยียดอีกรายการหนึ่งครับ ในในภาคหลังของสูจิบัตรเล่มนี้ก็จะมี รายชื่อของนักดนตรีท่านต่างๆนะครับหลายๆท่านก็ได้จากเราไปแล้วนะครับหลายๆท่านก็เติบโตมาเป็นครูบาอาจารย์มากมายมีประวัติเพลงต่างๆประวัติของครูที่มาเดี่ยวในในงานวันนั้นด้วยนะครับ <coughs> ในงานนี้มีการบันทึกเสียงและบันทึกเป็นวิดีโอด้วยครับในระยะแรกก็มีให้การสั่งจองเรื่องของวิดีโอที่ทำการบันทึกในงานนี้ทั้งหมดนะครับเป็นช่วงต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ก็วิดีโอที่เป็นลักษณะของ วี เอช เอส ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับแต่ว่าตัว master ที่เราบันทึกไว้ก็ยังมีอยู่รวมถึงการบันทึกเสียงทั้งหมดนะครับอาจารย์ชัยพรจิรจิตโกศลก็ได้บันทึกเสียงไว้นะครับนี่เป็นหนังสือสูจิบัตร แต่หนังสือเล่มสำคัญเล่มหนึ่งที่ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของการรับรู้เรื่องของดนตรีไทยในบ้านเมืองเราจริงๆจังๆคือเล่มนี้ครับ ชื่อยาวออกสักหน่อยนะครับหลวงประดิษฐไพเราะสอนศิลปะบรรเลงมหาดุริยกวีลุ่มเจ้าพระยาแห่งอุษาคเนย์นะครับเขียนโดยอนันต์นาคคงและอัษฎาวุธสาคริก ได้รับความกรุณาจากมติชนครับ อาจารย์สุจิตวงเทศเป็นบรรณาธิการให้แล้วก็พี่นิวัฒน์กองเพียรก็ช่วยดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยมติชนก็พิมพ์เล่มนี้ขึ้นมานะครับผมไม่ทราบว่าจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าก็มอบให้มูลนิธิสามร้อยเล่มในการจำหน่ายในในคราวนั้นครับงานเราจัดสิงหาคมครับหนังสือสามร้อยเล่มขายไม่หมดใช่ไหมฮะตอนนั้นขายไม่หมดก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อเรื่องการรับรู้หรือว่าเอ่ออะไรรสนิยมของคนส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะฟังชอบที่จะดูการแสดงมากกว่าเรื่องของการอ่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามหนังสือเล่มนี้เป็นสะพานที่สำคัญครับ หลังจากนั้นไม่นานครับคุณอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์นะครับหรือพี่อิฐเนี่ยนะครับที่ ท่านก็เป็นผู้กำกับที่มีรางวัลการันตีนะครับท่านมาเล่าให้ฟังว่าอยากจะทำภาพยนตร์ที่พ่อของนางเอกหรือครอบครัวของนางเอกเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของลิเกเป็นครอบครัวลิเกท่านก็เลยไปหาข้อมูลต่างๆว่าไอ้สังคมของลิเกมันจะเป็นยังไงจะใช้ภาษายังไงมีอะไรที่น่าสนใจบ้างท่านก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้ที่ ศูนย์หนังสือจุฬาครับปรากฏว่าพี่อิฐก็ใช้เวลาคืนเดียวอ่านจบทั้งเล่มเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าคงไม่ทำเรื่องลิเกแล้วล่ะจะมาทำเรื่องของหลวงประดิษฐไพเราะเนี่ยมาเป็นภาพยนตร์ดีกว่านะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับทีนี้ย้อนกลับไปที่ <coughs> เรื่องของหนังสืออีกครั้งหนึ่งขอโทษครับ หนังสือเล่มนี้ก็มีเรื่องราวของประวัติคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะในแต่ละยุคสมัยมากมายเลยนะครับ มีรูปที่สำคัญสำคัญหลายๆอย่างนะครับ หลายๆหลายๆเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะนะครับ ตอนท้ายเล่มก็จะมีเรื่องของ เอ่อ บทความข้อเขียนของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะเป็นลูกศิษย์ท่านต่างๆนะครับ ว่าการเข้ามาเรียนการเข้ามาได้อยู่กับคุณครูนั้นนะเป็นอย่างไรบ้าง ได้พบได้เจอได้เห็นได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้สั่งสอนอะไรในชีวิตบ้างนะครับ ถ้าเราจะมองในเรื่องนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยแทบจะเล่าเป็นฉากๆเหมือนในภาพยนตร์เลยครับ มี เอ่อ เอ่อ การเรียงลำดับ เอ่อ ของ เอ่อ เหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ในตอนท้ายของเล่มครับก็จะมี เอ่อ เรื่องของไทม์ไลน์นะครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ ตารางว่าแต่ละปีเนี่ยคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะสอนศิลปบรรเลงนั้นท่าน ท่านได้ใช้ชีวิตพบเจออะไรบ้างเพื่อให้เกิดความ เอ่อ เกิดการสืบค้นที่ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงด้านท้ายเล่มก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ เพลงต่างๆ ปีพศต่างๆที่คุณครูหลวงประดิษฐไพเราะท่านได้ทำเพลงไว้นะครับ ก็รวบรวมไว้ เอ่อ ถือว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับหลวงประดิษฐไพเราะที่ครบถ้วนที่สุดเล่มหนึ่งทีเดียวครับ เล่มนี้คือพิมพ์ฉบับที่หนึ่งเลยครับ เป็น เป็นพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ หลังจากที่พี่อิฐครับ อิทธิสุนทรได้อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขออนุญาตทายาทในเรื่องของการที่จะอยากจะทำ เอ่อ หนังเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เกิดร่างแรกขึ้นมาครับ เรื่องแรก เอ่อ ร่างแรกของโหมโรงไม่ได้ชื่อเรื่องโหมโรงครับ ชื่อว่าแสนคำหนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อแสนคำหนึ่งเป็นชื่อแรกนะครับ นี่เป็น เอ่อ เป็นร่างแรกที่ดัดแปลงจากชีวิตของ เอ่อ หลวงประดิษฐไพเราะนะครับ ร่างแรกนี้ เอ่อ พี่อิฐทำในเดือนธันวาคมปีเดียวกันครับ งานเดือนสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนต่อมาเรามีร่างแรกของภาพยนตร์ที่จะเกิดขึ้น ชื่อว่าเรื่องแสนคำหนึ่งครับ หลังจากนั้นครับ ใช้เวลาอีกประมาณ เอ่อ เกือบหนึ่งปีเลยทีเดียวครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ก็ได้เกิด ร่างที่เป็นบทบทแรกเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งเปลี่ยนชื่อจากแสนคำหนึ่งมาเป็น The Overture แล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นบทภาพยนตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นเป็นร่างแรกก็มีการแก้ไขต่างๆต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภาพยนตร์โหมโรงก็ได้ฉายรอบแรกขึ้นในวันนั้นนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บหนังสือที่เคยขายไม่ได้ครับ สามร้อย เล่มขายไม่หมดนะฮะ ก็ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถึงขนาดว่ามีการพิมพ์ออกมาถึง สามหรือสี่ ครั้งผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนปกใหม่ด้วย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจาก การพิมพ์ครั้งที่ สอง สาม สี่ อะไรต่างๆเหล่านี้คือมีการเปลี่ยนปกแล้วก็มีการเพิ่มเติมเนื้อหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพยนตร์โหมโรงไว้ในท้ายเล่มด้วย และที่สำคัญก็คือว่ามีการแถม ซีดี ด้วยครับ ซีดี นี้ก็เป็น ความตั้งใจของคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับบอกว่าเอ้ยไหนๆแล้วอ่านหนังสืออย่างเดียวมันต้องมีเสียงด้วยก็เลย สนับสนุนให้เราทำซีดีขึ้นมาอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นการบรรเลงด้วยวงปี่พาทย์ไม้นวมคัดเลือกเอาเพลงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเพลงสำเนียงภาษาต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของ อุษาคเนย์หรือเรื่องของอาเซียนนั่นเองมีสำเนียงลาวเขมรแขก ญี่ปุ่น พม่ามอญอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเพลงสองชั้นชั้นเดียวที่ฟังง่ายๆในชุดนั้นก็เป็นการบรรเลงอัดเสียงอย่างอย่างรวดเร็วครับน่าจะวันหรือสองวันเท่านั้นเองผมไปตีระนาดให้ตอนนั้นนะครับก็เป็นชุดที่ผมว่าดีที่ดีมากๆชุดหนึ่งครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังง่ายแต่ว่ามันเสียดายที่ว่ามันไม่มีเป็นอัลบั้มที่จำหน่ายแต่ว่ามีแถมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับครับเดี๋ยวก็ตามนะครับก็จะเห็นว่าเรื่องของการเอ่อเล่า เรื่องต่างๆนั้นถ้าเรามีวิธีการเล่าที่ดีมีจังหวะที่ดีแล้วเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นเป็นเป็นมูลเหตุอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถต่อยอดไปกับเรื่องอื่นๆได้อีกหลายๆอย่างครับเรื่องของหลวงประดิษฐไพเราะเรื่องของหนังสือเล่มนี้ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องที่เกี่ยวกับกับหลวงประดิษฐไพเราะแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ทางด้านของดนตรีไทยและทำให้เกิดนักดนตรีคนสำคัญสำคัญที่มีชื่อเสียงที่ทำประโยชน์ให้กับวงการดนตรีของบ้านเราในปัจจุบันนี้มากมายจากหนังสือเล่มนี้จากต้นทางคือคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะ ศรศิลปบรรเลงครับ